เมือง
แล้วเหรอวะ
บอกไป ยังอยู่พอยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่ครับ พอพญาสานแห แหเอ็น
อืม
จักเส้นก็พอ
สองเส้นเพิ่งอยู่นะ
พอใช้จักสอบ พอ
มันไม่ยาก ประมาณห้าหกศอกนี่ละ
สอบ ปลาขาวพอดีเนาะ
อืม
ปลาขาวปลา ปลากระเดือดซุ่ม ใส่เวลา บางเป็นประโยชน์พอดี ครบรอบพอดีพอ
อืม
ครบรอบเลยวะ
ยัง
อ๋อครบรอบมันหรอวะ
ยังอยู่
นั่น อืม
ที่บ้านเรา
อยู่น้องโดนพอ
โอ้
พออยู่ มา มายังพอ
โอ้ยมาแลนรถนี่
อืม
มาสานแหโอ้ย บ่ได้แลนรถสานแห
นึกว่าจะมัน คุณเมามาที่ดินเสีย
โอ้
อืมสันแห
ที่ว่าน้องโดนหมอ
ครับครับ ทั้งพื้นที่ทั้งเฮียนพญาไลศรีจันทร์ พอเคยไปส่งโดยสารอยู่
นี่ว่าอะไรๆอยู่
โดนคลองลุมไปทางไอ้
คนเขาอะ
มันหัวน้ำใสนะพ่อ
อืม
คลองลุมได้
แต่ข้องรวมดีวันจ้ะ
นั่นนั่น ทั้งพญาไล พญาไลศรี พญาไลศรีจันทร์ มันใกล้กับ สุ่มสลีนะ สารแห
อืมแล่นรถมันก็บ่ได้แล่นดอกซุมื้อมันรถส่วนตัวหลาย
แม่นอยู่พ่อ รถโดยสารหลายเท่าใด
แม่น
แต่ผมผมเคยแล่นอยู่อยู่ปากทางอยู่อำเภอเดชตอนนั้น
อ๋อ ฮะ
แล่นแล่นวิน ตุกๆนี่ล่ะ
อ๋อ
ที่บ้านที่พุ่นหาหกคันมันได้แล่นเข้า ปากทางอยู่เดชนะ
ไม่ดีสิวะ
ครับรถโดยสารหลายเข้าแต่พุ่น
อืม
โอ้ยรถ สามล้อหกเจ็ดคันนี่จังนี่ รถโดยสารมันหลายสมัยแต่พุ่นแต่แล่น คู่มือรถส่วนตัวมันหลาย
แม่น
เหมือนมอไซค์ของตัว รถโดยสารยุบบ่ได้แล้วพอ
อืมเดี๋ยวอยู่
แต่เส้นนิคมยังจะขั้นนี่พอวัน
อืม
อ๋อ
บ่ได้แล่นมันสิ
ไปสองเมตรนี่ไหม ยังบ่เห็นมี
บ่มีบ่มี
บ่มีเนาะ
บ่มีเลย
แต่ผลรถโครงการกับ ไปต่อเขตว่าซั่น หาที่
อืม
สิบนาทีออกจะเข้าผมมาที่แรก
อืม แม่นอยู่แต่ก่อน
อ่าแต่อุบลไปพิบูลก็ยังอึดอยู่เลย เดี๋ยวนี้มีแต่รถสองแถวหน่อยเนาะ
แม่น
รถบัสเช่านั่นน่ะพ่อ
คือว่าบ่มีแล้วเนาะ
เปลี่ยนแปลงไปหลายมา รถส่วนตัวมันหลายฮะ
แม่น
อะไรก็ ความสะดวกเป็นไงเนาะพ่อ มึงพอสารแห ไว้เรียนโดยสาร พ่ออยู่บ้านได้ครับ
ก็โมง
มาฟังมวนทั้ง
ทั้งดอกเว้
อ๋อเรียนอาจารย์
แม่น
ปีนี้น้ำก็สิบ่ท่วมพ่อท่วมบ่กาว่า
จังว่าสิเป็นแนวบ่ท่วมดอก อ่าก็มันสิตกมา
เออคักๆฝากหัวบ่เนาะ
อย่างไง เออ
ตัวน้ำเนื้อขึ้นมาได้ล่ะ
ฮะ
น้ำเนื้อขึ้นมาอยู่ได้ ว่ามันผ่านไปทางแม่น้ำสองสีเนาะ
อืม
แม่น้ำโขงถ้าน้ำโขงสูงก็ดันมาพี่แล้วแม่น้ำมูลใส่ก็ดัน